เอามา เริ่มจากดูของสวมใส่ก่อนเลย นะของสวมใส่ก็จะเป็นออสเมียมเขียว ชาคามสองข้างบวก15 rate ข้างหนึ่ง cri damage 16ข้างหนึ่งก็จะเป็นเจาะใส่ ATK นะ ส่วนหัวก็เป็นหัวเนี่ย หัว rate 8 cri damage 20 เสื้อก็ amp 7ธรรมดา ส่วนเท้าเป็นออฟดูดนะ แม็กดูดอ่ะ คือต้องดูดเลือดนะ คือมันบางนะเซตนี้คือมันบางมากเลยนะ ถ้าคุณต้องดูดคือต้องดูดเลือดสู้เลยอ่ะเซตนี้ไม่นั้นมันไม่ไหวนะ ส่วนมือก็เจาะ amp 3รูเอ้ยทุย amp 3รู <laughs> เจาะ ATK 3รูนะเป็นซิก โอเค แล้วก็ส่วนอื่นก็เป็นหูดูดเลือดธรรมดาเนาะ กำไลไฟบวก6ส่วนสร้อยดูดิเยี่ยสร้อยขาด <laughs> สร้อยกาดบวก7โอ้ my god แล้วก็มอไซค์ก็เป็นบวก10ของเนี่ยของแจกมา3วัน ส่วนคุมก็จะเป็นคุมแรเนาะคุม G9 ส่วนไอ้ขนเงินนี่ก็เป็นขนเงินแจกมาใส่มาแค่นี้เลยไม่มีอะไรมากแล้วแค่เนี้ย ของสมใส่มีแค่นี้จริงๆแล้วก็ส่วนไปดูว่าหลายคนถามผมว่าผมยัดสมุดเยอะไหมมีเท่านี้จริงๆเลยนะเนี่ย มีเท่านี้จริงๆเลยนะสมุดผมอะไม่มีเลยนะดูดิ หลายคนถามผมว่าสมุดยัดเยอะเปล่าไม่มีเท่านี้แหละ ส่วน skill ก็ skill เอามาดูหน้าเนี้ยไม่ต้องดูเลยนะ หน้านี้คือคุณไม่ต้องดูนะคุณมาดูหน้านี้พอเนี่ยเป็น buff ปกติเลย buff ปกติของ GL เนี่ย debuff หน้าแดง buff คิแล้วก็ buff เพิ่ม ATK buff ถึกโล่ ส่วนอัปเกรดเนี่ย ส่วน skill อัปเกรดผมมีเลือดมีโจมตีเล็กโจมตีใหญ่เอ้ย ATK เล็ก ATK ใหญ่หลบเล็กหลบใหญ่แล้วก็ defense ใหญ่นะ defense ใหญ่ส่วนก็นี่ปกติเลยทั่วไปไม่มีอะไรมากส่วนแบท3หลายคนถามผมว่าแบท3เรียงยังไงอ่ะทักมาเนี่ยถ้าเป็นบอสนะถ้าตีบอสผมจะใช้อันหนึ่งก็คือ อันหนึ่งอ่ะผมก็จะใช้อันนี้นะเนี่ยเป็นเซตแรก เนี่ยเซตแรกที่มันดับมาให้เลยนะที่มันจัดมาให้เลยอ่ะเซตแรกอ่ะนี่คือตีบอสนะ ส่วนถ้าเคลียร์มอนอ่ะเคลียร์มอนจะใช้ skill A ล้วนๆเลยนะเพราะว่าถ้าคุณไปใช้แบบเซตแรกนี้คุณจะตายเลยนะเพราะมันดูดเลือดไม่ทันนะ เนี่ยใช้เซตนี้ไปเลยตีอย่างเดียวล้วนๆเลยไม่มีแล้วห้ามกดฟ้าท่านด้วยนะ เนี่ยห้ามกดฟ้าท่านด้วยนะ ถ้าคุณกดฟ้าท่านเมื่อไหร่คุณตายทันทีเลยนะจังหวะดูดอ่ะเนี่ย เอาไป ก็เนี่ยแหละแค่นี้เอาไป combo แม่งชอบหลุด combo แม่งชอบหลุดเย้ย จริงๆอ่ะพี่อยากจะถอดชาคามออกสักข้างนะตอน
เฮ้ยมันจะเกินไปนะพี่
เออแบบ มันกระจอกเกินอะ
โอ้ ผมจะงงกันหมดเลยพี่
ถอดชาคามสักข้างนึง ไอ้ต้อมบอกไอ้เหี้ยมันเขี้ยวใช่ไหมเลย <laughs> ไอ้ต้อมไปอยู่แล้วต้อมไปอยู่แล้วเออ คือปัจจัยเลยเว้ยมันต้องเคลียร์ wave แรกเนี่ยให้หมดไวเว้ยถ้าจะเล่น GL อะ wave แรก wave สองอะต้องเคลียร์ให้ไวแล้วที่เหลือก็ ปล่อยแล้วปล่อยยาวแล้ว ชิวๆไอ้เหี้ยสวนหลังบ้าน
พี่มันตึงจ้า
มันต้องพยายามลากให้แบบทีเดียวจบนะ เพราะมัน damage มันน้อยจัดอะ ถ้าเราปั้นเยอะลากเยอะบอกเรียบร้อยนะผมบอกก่อนนะ จริงๆพี่อยากเข้ามาถึงแล้วพี่กด auto เลยนะ ดันจะเขียวอะ
พี่ก็ทำของแอมทั้งตัวเลย
แล้วกด auto เลย
เกินไป
เออหกไว้พี่คิวเลยแหละ
คืออยากเข้ามาถึงอะเข้ามาถึงหน้าประตูแล้วกด auto เลยอะคือปล่อยชิวอะ
ได้ไงพี่ก็
เออ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย wave แรกเท่านั้นแหละ
เออก็พี่ก็ทำได้นี่นะพี่จะรอดหรือเปล่าแค่นั้นเรื่องนึง
นั่นน่ะแหละ เออ
ลองดูสัก3 4 5 รอบ
ไม่ลองจะลองทำอะไรล่ะโอ้โหเสียรอบวันละ10 รอบอยู่
เอาพี่ก็ลงลองสัก9 รอบไงลงจริงหนึ่งรอบ
เออ แล้วดูดิเศษเกลืออีกแล้ว มอนก็เคลียร์หมดนะแต่ทำไมมันเกลือจังวะ นี่มันเกลือจริงนะเนี่ยปกติอะ เนี่ยดูดิจบเว็บ2ได้แค่4อันโอ้เกลือปะล่ะ แต่ damage น้อยแบบเนี้ยถ้าเกิดลากพลาดนี่คือแม่งเคลียร์ได้ไม่หมดอะ คือถ้าอยากเคลียร์หมดอะแม่งต้องทำของเว้ยก่อนทำของสู้อะ
เฮ้ยเพิ่มมันทีละนิด
เพิ่มทีนิดเลยเพิ่มไปเลยอย่ากลัว
แต่ถ้าของอย่าง FB นะหมดเอี่ยม
เออถ้าของแบบ FB อะ
เนี่ยพูดให้มันช้ำ
ถ้าของแบบ FB เองอะของแบบ FB เองอะ
เออพูดให้มันเจ็บ เลยใน FB
เราเพิ่มชามเข้าไปไงพี่
ถ้าของแบบ
ใช่
FB เองอะคือแบบโอ้แบบ
ที่มีนะเพชรที่มีไปทำของ GL แบบนั้นนะกูว่าเดือดเลย
คือเองเข้ามาถึงเองกด auto ได้เลยอะ
จริงแล้วก็ไปทำ
หรอ
GL ให้ลงแจสบาย
เออ FB ก็ลงด้วยดิ FB ก็ลงด้วย GL ก็มาทำอีกดีนึง
ใช่ ไง
เออยืนเต้น
ลงคนละรอบคนละรอบเออ
เออ
เอาเรื่อง <laughs> เออ
ยาเจียมหมดเปลืองอีกชิบหาย
เอออีกหน่อยอาจารย์เบนก็ลงทีสองจอเลยใช่ปะ
อืม
นี่ไง ทางซ้ายเว็บหนึ่งทางขวาก็เว็บสองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอา โอ้โหลงเตียจอเฮ้ย เป็นไงพี่เอาสองตัวแม่งมาเข้าตี้เดียวแล้วอยู่เข้ามาพร้อมกันเลยอะ
ทำไปทำไม
<laughs> นั่นน่ะดิทำทำไม
ทำไปทำไมครับพี่
เอ้ย เจ็บหัว
พี่เบนซ์ก็เล่นมุกก่อน
เฮ้ยมันโหนกมาดึงแย่งดึงของป่ะมันโหนกมันในนี่
เออ ใครแย่งดิงของ
ไปเลี้ยงกาแฟกูเดี๋ยวนี้
บอกเลยนะคลิปนี้ออกไปนะ GL มาเลยปอนเชื่อพี่
ผมดึงเสร็จไปแล้วตัว
หนึ่งเสร็จแล้วเหรอเรียบร้อยเออ
ดึงให้หมดก่อนดึงให้หมดก่อน ขึ้นแน่นี่ตรงนี้
ดึงอะไรดึงอะไร เพชรยังไม่มีดึงเลยเนี่ย
เออ
ปอนเป็นร้านเพชรมึงเอาวะ
เอ็ง เอ็งเอ็งมาดูเอ็งมาดูที่เนี่ยเอ็งมาดูพี่เนี่ย
กูบอกแค่นี้แหละกิจอาจารย์เบนซ์ของจริง
ของ
ขอดูของหน่อยพี่
ถอดประดับลงอะมึงคิดเอาดิ ถอด
ดูดิถอดหมดอะถอดทุกสิ่งทุกอย่างออกหมดอะ
อาจารย์เบนซ์นี่
เออถอดทุกสิ่งทุกอย่างออกหมดอะ
อุ้ยแล้วอาจารย์เบนซ์ใส่แหวนอะไรบ้างเนี่ย
แหวน เข้าเดี๋ยวแป๊บเดียวตีบอลก่อน
ส่งมาแหวนน้อยนะกิจบอกแค่นี้แหละ
ประหยัดจัด
เออ
แต่ถ้าเดินผิดชีวิตเปลี่ยนนะประหยัด ขาผิดนี่เปลี่ยนเลย
เดี๋ยวให้หมดหน้าแดงก่อนให้หมดหน้าแดงก่อนเสียว <laughs> เดี๋ยวแตก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแตกหมดหน้าแดงก่อน
กิจมึงอย่าแย่งกูดึงชาคามดิเวนครับ
<laughs>
ออสเมียมเหรอ
เอ้ย เกิน
ชิวก็น่าจะลงไหวแล้ว
ลงให้ผ่านเดี๋ยวพอเราก็ไปทำเจียวต่อเลย ก็มีตัวหนึ่งไว้เล่นสนุกสนุกขำๆนั่งแข่งปาร์ตี้อะไรอย่างนี้
เออขำๆสนุกขำๆ เนี่ยกิจเห็นป่ะนี่แหวนก็แหวน105แล้วแหวนคีบวก3เช่าเนี่ยคีดำเช่าเฉย
อี อี
ๆเนี่ยคีเช่าเออ
อุ้ยยังตึง
จริงๆอ่ะกิจ
อาวุธเจาะป่ะพี่อาวุธอะ
เจาะดิจริงๆพี่จะถอดอาวุธออกข้างเลยนะมันแปลงแบตไม่ได้ไง
เฮ้ยดูดู
เหลือเลยเหลือ
คือถ้ามันแปลงแบตได้พี่ถอดอาวุธออกข้างนะเนี่ยลงอ่ะ
เอ๊ะ
เออ
ถอดหัวออกดิพี่พี่ก็ถอด
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
มันเทียบเท่ากับอาวุธแหละ
ใจเย็นใจเย็น <laughs> เดี๋ยวไม่ทัน เออ
ไอ้กิจเพชรไม่มีใช่ปะ
ไม่มีดิ
โอ้สบายเลยช้อปปิ้งชิวๆเลย
ไอ้นั่น
เด็ก
เด็กแม่งทักมา
ผมขอฮิวหน่อยนะ
เอ๊ะเพชรก็เด็ก
ไอ้ แตก
พี่พ่อ
ขอฮิวหน่อยเลยแตก
รับเจ็ดสองกิจเรียกเพชรเต็มเลยเนี่ย
เออ
หาก่อย
ไอฮิวเนี่ย
เหี้ย
ฮิวเยอะไม่ได้นะ
เออมัน
ไอฮิวเนี่ยฮิวเยอะไม่ได้นะฮิวเยอะ damage หายนะ
น้องๆต้องเติบโตกิจ
แล้วก็ต่อด้วยแบทสอง เต็มต่อด้วยแบทสองเลยนะ เนี่ยต่อด้วยแบทสอง
ไอ้เหี้ยจังไรจัด
ทันผมว่าทัน
จะทำ กลาง
ทันอยู่แล้ว ผมขอยิวหน่อยนะไอ้เหี้ยจะแตกขอยิวหน่อย เอ้ยทันทันเดี๋ยวแตก
อะไรแม่งเหี้ย
นั่นแหละ อืม เนี่ยเปล่าทันสบายเหลือหนึ่งครึ่งโอ้
ชิวๆเลย
เออ
ถอดหัวตายต้มดีกว่าถอดหัวออกสักกัน
โอ้
เออ
เอาดิเอาเอาเอา
โอ้
อันนี้ก็ไม่ต้องเล่นแม่งละ
<laughs> เอกก็ใจโอ้ยทำไมมันชิวแบบนี้วะ GL โอ้ยดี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 
<laughs>
เอ้ย
เอากำหมัดเลย
เออ
FB FB
ไอ้เหี้ยขยี้ใหญ่เลยขยี้ใหญ่เลยสัตว์เทพบี
เลยว่าพี่เบนซ์
ฮะ
เบนซ์ออฟเฟอร์เป็นหมื่นเลย
เป็นหมื่นแล้วเหรอ นี่ทำไมมันราคามันแพงขึ้นวะ
แต่ให้มันหน่อยใช่ไหมพี่
เออให้มันหน่อยให้มันหน่อย
ให้มันแค่อาวุธพอ
โอ้นี่ถ้าใส่วิกนี่โหดเลยนะ
อาวุธพอแล้ว
ก็ใช่ไง
ให้มันหน่อย มันจะได้สบายเพราะ step เรายังไม่ถึง ไอ้กิจมึงโดนแน่20,000เนี่ยกูบอกแค่นี้แหละนี่เป็นไง เตรียมตัวอะไรกิจมึงเตรียมตัวอะไร
จริงๆผ้าคลุมไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เนี่ย
เปลี่ยนพี่ เปลี่ยนคนเล่นน่ะ
เปลี่ยนคนเล่น
เปลี่ยนค่าเดี๋ยวนี้
เปลี่ยนเดี๋ยวนี้เหรอไอ้เหี้ยแต่เกลือจัดเลยนะดูดิไอ้เหี้ยทำไมมันเกลือจังวะวันนี้ มันเกลือเกิน เฮ้ยมันก็ไม่เกลืออยู่นะ ไม่เกลืออยู่ไม่เกลืออยู่
เกลือที่แปลว่าเกลือ
เออไม่เกลือที่แปลว่าเกลือ เออ ตรงเนี้ยปลดแบตออกให้มันตีเพื่อเพิ่มเกรดไง ตรงเนี้ย
อ๋อ
เพราะยังไงก็ไม่มันไม่ตายอยู่แล้วมันไม่ตายอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ยไม่ทันอยู่แล้วใช่ไหมพี่
คิดกระเดือก
เออ
ดูดิพี่หัว FA เลท8 2,000อย่างเหงา
เลท 8 FA มันจะใช้ที่ไหนล่ะเลทอะ FA อะ
เฮ้ยมันก็จะมีคนซื้อใส่แล้วพี่เด้อ
โอ้
สู้เนี่ย GL เนี่ยคี damage ไม่ได้เลย
<laughs> กิน damage
ขายออกดิ
<laughs> ไอ้เหี้ยขายไม่ออกกิน damage อะ
เอาเว้ยเอาเว้ย ดูหินแจดิเท่าไหร่วะ
1,500มั้ง เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้มันจะลงอีกดิ
ต่อได้ไหม ลงอีกดิถ้าจะรีบ
เออ
ขายช่วงเนี้ย1,600พี่1,640ขายไปเลย
1,640ขายอยู่แล้วเดี๋ยว
น้องขายได้ขายนะอย่าไปรอถึงวันเสาร์อาทิตย์
เนี่ยเว็บเนี้ยลากพอประมาณพอนะลากเยอะมันแตกเลยนะผมบอกเลยนะ
รอเล่น
ลากแค่ประมาณพอประมาณตรงเนี้ยโอเคละ
เก็บไปถึงเสาร์อาทิตย์เมื่อไหร่นะปอนเตรียมตัวเลย
เอ๊ะเอ๊ะใช่ไหมพี่
โดนเทโอ้โดนแน่แล้ว
คือคุณจะลากเยอะได้คุณต้องอัปเกรดชุดหน่อยเพราะชุดออสมันลากไม่ไหว
แล้วคนนี้ก็ลง 80อย่างเงี้ย80เศษอย่างเงี้ย แล้วมันแต่มันดูโอลงกันด้วยไงถ้า80ใช่ป่ะลงสองคนแบ่งคนละ4 เม็ด4 เม็ด4 เม็ดโอ้โหแล้วมันรัวกันนะปอน
ชุดออสนี่มันลากไม่ไหวนะตรงเนี้ยเราต้องค่อยๆลากนะ
ตาค้างเลย สี่เมตร
ลากเยอะไม่ไหวจริงๆแตกแล้วผมบอกก่อนนะ เฮ้ยก็ไม่เกลือ29 เมตรอ่ะจบเว็บนี่ก็ประมาณก็เกลืออยู่ดีอ่ะเกลือ
มันเกลือไง
เกลือ
พี่เคยเห็นลูกไฟได้2 เม็ดไหม
เกลือเกลือเกลือ29นี่ถือว่าเกลือ เว็บนี้
การกิวไม่ได้
damage เราขาดเราต้องลากแบบทีเดียวจบนะ
นะ
เราจะไปยื้อเราจะไปลากแบบนู้นไม่ได้เราต้องลากทีเดียวจบนะ
130 หรอได้ 120หรอ
damage เราขาด
ไอ้บอส
เนี่ย damage เราขาดเราต้องลากทีเดียวจบนะไม่นั้น
เนี่ย โอ้เรียบร้อย
เราจะตีไม่ทันนะเพราะว่า damage เราขาดนะ
วิ่งไปแมงตีแต่ครับไป
เว็บเนี้ย
เอาเม็ดไหม
เนี่ยมันจะตีโดนทุกตัวเลยนะ ที่ผมลากเมื่อกี้โดนทุกตัวเลยนะ เราต้องลากให้เร็วที่สุดไม่นั้น damage เราจะขาดเพราะว่าของเราอย่างที่เห็นแหละของอย่างที่เห็นนะ damage มันน้อยอ่ะ เนี่ย ถ้าเรามัวยึกยักลากช้าปั้นอยู่
ก่อน จะออกไปข้างนอก
เดินเป็นวงกลมอยู่ผมบอกเลยนะตีไม่ทันมอนไม่ตาย มอนไม่ตายนะผมบอกเลยถ้าคุณไปมัวแบบยึกยักลากเป็นวงกลม คุณต้องลากทีเดียวจบแล้วก็ตีให้โดนทุกตัว เนี่ยแบบในคลิปเนี่ยเห็นป่ะ โดนทุกตัวเลย ไอ้เหี้ยดูดิได้35ไอ้เหี้ยเกลือจัด
เขาเรียกว่า
ไอ้เหี้ยนี่เขี่ยเว็บไฟหมดนะเนี่ย โอ้เกลือเกิน อ่ะโอเคครับก็
ว่าประหยัด
จบแค่นี้แล้ว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม